มาติดตามบรรยากาศก่อนการชุมนุมเท่าที่สังเกตมาตั้งแต่ตอนเย็นบรรยากาศเป็นไงบ้าง
ค่ะจริงๆวันนี้เนี่ยตั้งใจจะมาดูการจราจรนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์ที่เพจของคณะก้าวหน้าด้วยหลักๆก็คืออยากจะรู้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยสำหรับคนที่จะเดินทางมาจะมายังไงลงรถตรงไหนได้ตรงไหนปิดตรงไหนเปิดอย่างไรแล้วก็จริงๆหวังว่าอาจจะได้มาเจอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขามาดูเตรียมความพร้อมสำหรับสถานที่ใช่ไหมคะแต่ว่าเอ่อมาถึงตั้งแต่หกโมงเย็นเนี่ยก็ปรากฏว่าทางตำรวจเองก็มีแค่รถมาจอดบ้างนะคะแต่ว่ายังไม่ได้มีการตรึงกำลังอะไรแต่ว่าโดยบรรยากาศโดยรวมเนี่ยก็เห็นได้ว่าน่าจะเป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เองสนามหลวงเราคาดหวังว่าวันนี้เปิดพรุ่งนี้ก็น่าจะเปิดให้ผู้ชุมนุมเข้าไปใช้ได้นะคะส่วนธรรมศาสตร์ บอกว่าจะปิดก็ดูดูแล้วกันนะคะว่าเอ่อสุดท้ายแล้วจะปิดแบบปิดสนิทไหมหรือว่าจะมีการเจรจากันได้ก็คงเอาใจช่วยแล้วเชื่อว่าทางผู้ที่จัดการชุมนุมเนี่ยเขาก็คงพยายามอย่างที่สุดที่จะเจรจากับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพราะว่ายังไงก็ตามเรายืนยันนะคะว่าสถานศึกษาควรจะเป็นสถานที่สุดท้ายที่ปิดประตูใส่เสรีภาพในการแสดงออก และ
สัญญาณดูมันเรียบร้อยเกินไปอย่างนี้มันมันมันมีอะไรจะผิดปกติหรือ
เรียบร้อยเกินไปคงไม่มีนะคะเรียบร้อยก็ดีเป็นนิมิตหมายอันดีว่าจะไม่มีความวุ่นวายใดๆเกิดขึ้นแล้วก็จะได้เป็นการลบภาพของคนที่คนชอบพูดกันว่าประท้วงแล้วจะมีเหตุวุ่นวายประท้วงแล้วจะรถติดเดือดร้อนทำลายเศรษฐกิจนะคะนายกรัฐมนตรีเองก็เพิ่งจะพูดไปใช่ไหมคะว่าให้มาร่วมกันพัฒนาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจก่อน เรายืนยันว่าสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการเรียกร้องทางการเมืองเนี่ยเรื่องเดียวกันกับเรื่องเศรษฐกิจปากท้องนะคะเพราะว่าชีวิตเขาเดือดร้อนคุณภาพชีวิตเขามันไม่ดีเท่าที่เป็นอยู่จึงต้องเกิดการเรียกร้องขึ้นเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ก็เชื่อว่าดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะเชื่อว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างสงบเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นข้อพิสูจน์กันว่าการชุมนุมไม่ได้ทำให้ประเทศชาติล่มจมไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเสียหายการนิ่งเงียบต่อระบอบที่กดขี่ต่างหากทำให้ประเทศชาติเสียหาย
เป็นห่วงอะไรไหมคะตอนนี้กับสำหรับการชุมนุมใหญ่วันพรุ่งนี้
เป็นห่วงฝน <laughs> เป็นห่วงฝนนะคะเพราะว่าพายุโนอึลเข้าใช่ไหมคะแล้วก็สภาพอากาศอาจจะไม่เป็นใจกับกิจกรรมกลางแจ้งเท่าไหร่แต่เชื่อว่าผู้ที่มาชุมนุมเนี่ยคงจะเตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดีแล้วนะคะเสื้อกันฝนกันฝนร่มก็คงจะพกมาส่วนตำรวจนะคะในฐานะที่ช่อเคยอยู่ในเอ่อเป็นรองประธานกรรมาธิการกฎหมาย และสิทธิมนุษยชนมาก่อนนะคะก็เคยคุยกับทั้งท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแต่ละท่านที่รับผิดชอบงานในวันพรุ่งนี้ก็เคยเจอหน้าค่าตากันมาแล้วทั้งนั้นในที่ประชุมกรรมาธิการแล้วก็ได้พูดหลายครั้งในกรรมาธิการว่าเราหวังให้ตำรวจมีทัศนคติที่ถูกต้องก็คือท่านไม่ใช่ผู้ควบคุมดูแลการชุมนุม แต่ท่านคือผู้คุ้มครองประชาชนให้ปลอดภัยและให้การชุมนุมเป็นไปโดยสงบเรียบร้อย ก็พูดกันไปหลายครั้งแล้วเชื่อว่าในวันพรุ่งนี้ทางตำรวจก็จะปฏิบัติตามนั้นนะคะตามที่กรรมาธิการเองเคยแนะนำ
ค่ะ ได้มีโอกาสคุยกับทางกลุ่มแกนนำไหมคะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะค่ะ
ไม่ได้คุยอะค่ะก็เราก็ถือเป็นหนึ่งในผู้ที่จะมาร่วมชุมนุมในวันพรุ่งนี้นะคะก็คงไม่ได้ยกหูหาอะไรกันได้ขนาดนั้นแต่ว่าใน ในสิ่งที่อยากจะบอกกับผู้ที่จัดการชุมนุมนะคะคงจะมีอย่างเดียวก็คือ เอาใจช่วยจริงๆแล้วก็ชื่นชมในความกล้าหาญของพวกเขานะคะเป็นเพราะพวกเขาทำให้สังคมไทยเปิดกว้างมากขึ้นสิทธิเสรีภาพในการพูดในการแสดงออกในการวิพากษ์วิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ได้รับการยกย่องเชิดชูมากขึ้นพวกเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่หมุนกงล้อประวัติศาสตร์การเมืองไทย
การสนับสนุนแล้วก็ถูกมองว่าอย่างคุณธนาธรแล้วก็กลุ่มคณะก้าวหน้าอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นเบื้องหลังเป็นผู้สนับสนุนอย่างเงี้ย
คิดว่าจะเบื่อคำถามนี้กันแล้วนะคะเพราะว่าก็โดนถามมาในทุกสื่อในทุกเจ้าทุกโอกาสว่าอยู่เบื้องหลังการชุมนุมหรือเปล่าเอ่อชอบพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะคนที่มัวแต่หมกมุ่นว่า ใครอยู่เบื้องหลังการชุมนุมใครชักใยใครเป็นท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยตกอยู่ใน ทัศนคติอยู่ในกรอบคิดแบบเก่าๆเป็นกรอบคิดแบบสงครามเย็นบ้างว่าต่างชาติอยู่เบื้องหลังต่างนานาบ้างบอกว่าเป็นสงครามตัวแทนบ้างบอกว่ามีนักการเมืองหนุนหลังเป็นท่อน้ำเลี้ยงต่างๆบ้าง ไปดูในโซเชียลมีเดียสิคะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาโพสต์อวดกันมากก็คือพรุ่งนี้ใครทำอาหารอะไรมาแจกที่ชุมนุม ใครทำขนมปังได้ห้าก้อนสิบก้อนทำคุกกี้ได้ยี่สิบสามสิบชิ้นทำเอ่อหม้อข้าวหม้อแกงขนมจีนอะไรต่างๆได้จะเล็กจะน้อยจะมากยังไงก็รวบรวมเงินทองกันมาบางคนมี ฝีมือในการทำไม่ได้มีทุนทรัพย์ก็มีคนจ่ายทุนทรัพย์ให้รวบรวมกันคนละร้อยบ้างสองร้อยบ้างทำออกมาเป็นอาหารมาแจกจ่ายผู้ชุมนุม เราเห็นการรวมเงินกันเหมารถมาอะไรมานะคะเพื่อที่จะมาชุมนุมคณะก้าวหน้าเองเราก็พยายามเป็นส่วนหนึ่งในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่จะมาชุมนุมโดยการเปิดให้เอ่อเว็บเอ่อเพจของเราเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มในการทำ carpool ก็คือแชร์รถกันมาจังหวัดเดียวกัน ถ้าคุณจะเอารถอยู่แล้ว แชร์หาคนแชร์ค่าน้ำมันไหมหรือว่าคุณจะให้เขามาฟรีเลยในฐานะที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกันจะมาด้วยกันนี่คือรูปแบบของการประท้วงที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะมันคงเลยจุดที่ต้องมานั่งถามว่าใครเป็นท่อน้ำเลี้ยงใครอยู่เบื้องหลังมามากแล้วนะคะบัญชีบริจาคก็เปิดกันอยู่นะคะคนก็บริจาคของเขาของก็ขายกันนี่ก็คือสิ่งที่มาใช้เป็นเงินในการชุมนุมซึ่งก็ชัดเจนว่ามันไม่ได้ใช้มากมายอะไรนะคะไม่ได้เป็นตั้งเวทีถาวรไม่ได้เครื่องเสียงเป็นแสนเป็นล้านอะไร
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สีดวงบอกไหมว่าเขาฟ้อง
เรียนเสร็จ ก็เห็นแสงสว่าง
ถ้าแกไม่ฟ้องแล้วแกจะทำอะไรล่ะแกก็ต้องฟ้องไหมล่ะก็เป็นอาชีพก็ให้แกฟ้องไป
ใช่เรียนเสร็จเดินลงมาเห็นปุ๊บอะไรกันลุมอะไรกันเลย พี่รอ
นะ นั่นสิเขาบอกว่าไปเรียน ใช่ ถ่ายรูปกันอ่า ถ่ายได้ค่ะน้องถ่ายสิ พรุ่งนี้
อยู่ที่อนุสรณ์สถานบ้าน